วันนี้นะครับ Tank300นะครับอีกหนึ่งคันนะครับ เราไม่ต้องปิดแรงๆอีกแล้วปิดแค่นี้ เห็นไหมประตูก็ดูดเข้าไปเลยครับเวลาเราจะออกปุ๊บ นี่เด้งออกเลย สวัสดีครับวันนี้นะครับ Tank300นะครับอีกหนึ่งคันนะครับติดตั้งชุดประตูดูดนะครับนี่นะครับต่อไปนะครับจะไม่ต้องปิดประตูแรงๆอีกแล้วนะครับผมประตูก็จะดูดเข้าไปฟืบนะครับผม คลิปที่แล้วนะครับ มีคนบอกว่า ผมรีวิวไม่ละเอียดไม่ละเอียดยังไงรู้ไหมฮะผมไม่ถ่ายทุกขั้นตอนให้ทุกคนดูนะครับ ถ้าผมถ่ายทุกขั้นตอนอ่ะก็ไม่มีใครมาจ้างผมดิ <laughs> ค่าติดตั้งอยู่ที่800 บาทนะครับคันนี้ก็ นี่เจ้าของรถพี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
วันนี้พี่ซื้อชุดประตูดูดมาให้ผมติดตั้งใช่ไหมพี่
ครับผมครับผม
นี่นะครับ ถ้าผมรีวิวแบบละเอียดพี่จะมาจ้างผมไหม
จ้างจ้างจ้างผมไม่กล้ามั่นใจที่จะทำเองครับผมต้องให้ช่างดีกว่าฝีมือช่างระดับเทพ
อ๋อจ้างอยู่ดี เอาละ อ๋อ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
คลิปที่แล้วผมบอกลูกก็คือผมรีวิว
ครับผม
เขาบอกว่าผมรีวิวไม่ละเอียด ถ้าผมรีวิวละเอียดเขาก็ไม่มาจ้างผมดิเขาก็ติดกันเองอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ
<laughs> วันนี้ก็ขอบคุณพี่นะครับที่มาให้ผมติดตั้งนะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับไปมาติดตั้งกันเลยดีกว่านะครับ นี่ก็ติดตั้งชุดประตูดูดนะครับก็นี่นะครับ มีคนโทรมา ก็นี่นะครับลูกค้าก็จะซื้อมีชุดประตูดูดมีชุดสายไฟพร้อมฟิวส์นะครับผมอุปกรณ์ครบนะครับนี่จริงๆก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับแต่ก็จะบอกไม่หมดนะครับผมนะครับ ถ้าบอกหมดนะครับเดี๋ยวทุกคนไม่มาให้ผมติดตั้งนะครับเดี๋ยว800ผมจะไม่ได้เอาครับโอเคครับผมป่ะติดตั้งกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยครับถอดนี่ก่อน นี่ ถอดก่อนนี่ครับถอด อันนี้ โอ้ช่วงนี้ฮิตเมื่อเช้าติดไป2คันนะครับ แต่เมื่อกี้ถ่าย TikTok พูดได้วะ เมื่อกี้ถ่าย TikTok ไปอยู่คันหนึ่งนะครับส่วนอีกคันหนึ่งผมมาไม่ทัน พอดีผมออกไปข้างนอกมา นี่ครับติดตั้งปุ๊บเอาน็อตใส่กระเป๋ากางเกงไว้นะครับน็อตตรงนี้มี3ตัวนะครับ นี่ไขน็อต3ตัว จริงๆ หลายคนบอกว่า ผมรีวิวไม่ละเอียด นี่ครับวิธีการถอดฝาบางทีก็ถอดยากเหมือนกันนะ บางคนบอกเฮ้ยทำไมดึงไม่ออกว่ามันติดกิ๊บตรงไหนหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะครับนี่จะมีปลั๊กเห็นไหม นี่ปลั๊กถอดปลั๊กออกนี่ อันนี้คือชุดเก่านะครับ ติดตั้งก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผม ติดตั้งก็ง่ายๆนะครับ ง่ายหรือเปล่า ผมว่าไม่ยากอะครับผม ว่าไม่ยากเดี๋ยวได้แป๊บนึงข้ามขั้นตอนว่ะนี่ เอาลวดสอดเข้าไปนะครับเนี่ย ปั๊บนี่นะครับเอาลวดสอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไป แล้วก็ดึงสายออกมานะครับ หลายคนบอกว่าไอ้ลวดนี่สอดยากมากเลยทำไงดีนะครับผมบอกก่อนนะครับ ทุกคนต้องแกะปลั๊กนี้ออกก่อนนี่นะครับ ต้องแกะปลั๊กตัวนี้ออกนะครับ แล้วแกะกิ๊บด้านในนะครับ เสร็จแล้วทุกคนเสียบปลั๊กกลับเข้าไปที่เดิมเนี่ยปลั๊กตัวเนี้ยเห็นไหม ถ้าทุกคนบอกว่าไม่ได้ถอดปลั๊กนะ แล้วคราวนี้มันจะออกยาก เนี่ย เนี่ยเห็นไหมดังแก๊บเนี่ยคือได้ละเนี่ยแล้วก็กิ๊บเข้าที่เดิมเนี่ยตรงนี้ เนี่ยนะครับ แล้วข้างในนี่ตัวนึง นี่นะ นี่นะครับผม โอเค แล้วเราก็เอาตรงนี้ออกนะครับ ต้องใช้ลวดนะครับผมต้องใช้ลวด พันซะเยอะเลยเว้ย พันซะเยอะเลย อันนี้ข้ามไปก่อนก็ได้ <laughs> เยอะว่ะเขาก็จะมีสายไฟมาให้หนึ่งเส้นนะครับ เนี่ย สายไฟนี้เป็นสายกาวนะครับผมนะฮะ สอดเข้ามาปึ๊บ อันนี้นะครับที่เรายางออกนะครับ ก็เสียบเข้าไปที่เดิมนะฮะเดี๋ยววัดระยะก่อน วัดระยะก่อนเผื่อมาหน่อยก็ได้เผื่อหย่อนนิดนึงก็ได้ เผื่อสักนิดก็ได้อะดึงเผื่อมาเนี่ยแล้วก็อุดรูเข้าที่เดิมนะฮะนี่ไหม ยางที่เราดึงเข้ามานะครับ ก็ยัดดันเข้า แค่ดันขึ้นเองครับนี่นะฮะ นี่ก็เข้าล็อกละเห็นไหม แล้วหลังจากนั้นเราก็สอดเข้ามาฟืบเนี่ยเลื้อยเข้ามาเลย เลื้อยเข้ามาตามสายไฟเลยนี่ฮะ เลื้อยเข้ามาเลย นี่เลื้อยเข้ามาเลยเนี่ย เสร็จปั๊บ ผมจะบอกก่อนว่าเขาจะมีปลั๊กมาให้นะครับ เป็นปลั๊กเขาเรียกว่าปลั๊ก connect คือต่อหากันนะครับเนี่ยเราก็เสียบเข้าไปเลย ปลั๊กนี่ง่ายๆนะครับ ง่ายนิดเดียวเนี่ย อันนี้ก็มีสายกาวเข้ามาหนึ่งเส้น ดูก่อนพินดูช่องก่อน ดูช่องก่อนดูช่องก่อน โอเคเนี่ยเรียบร้อย แค่นี้นะครับ เนี่ย ง่ายไหม ง่ายไหมท่านผู้ชม ง่ายไหมเนี่ยเราก็เสียบปลั๊กเข้าไป ปั้งนี่ ง่ายง่ายปะ
ง่ายพี่
ง่ายมาก ต่อไปนี้ทุกคนคงแบบไม่มาจ้างผมแล้วทุกคนต้องทำเองแล้วแหละนะฮะ โอเค เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง โอเค นี่เรียบร้อยแล้วก็เราก็นี่ เอาน็อตในกระเป๋าออกมานะครับ น็อตที่เราเก็บไว้3ตัว นี่ครับ น็อตในกระเป๋า อีก1ตัวครับ อีก2ตัวอีก2ตัว นี่ เดี๋ยวหารีวิวไม่ละเอียดอีก
อันนี้รีวิวหรือสอน
รีวิวยันกางเกงอ่ะ <laughs> นี่ฮะ นี่ อ่ะ โอเคติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไป คราวนี้เหลือวิธีการต่อไฟผมจะบอกดีหรือเปล่าเนี่ยให้ใครโทรมาวะไอเบอร์เนี้ย1 2 2 2แต่คราวนี้ มันจะมีอีกประเด็นหนึ่งมันต้องจับกัน2คนคนเดียวไม่ได้เลยตรงนี้นะครับผมบอกไปก่อนว่าคนเดียวจับไม่ได้ เพราะกล่องฟิวตรงนี้อ่อนมากนะครับมันอ่อนมากเลยครับผมต้องจับ2คนนะครับ ต้องมีคนช่วยจับคนหนึ่ง เดี๋ยว อันนี้เก็บก่อน พี่ครับสตาร์ทรถผมหน่อยครับ ครับตรงนี้นะครับผมรู้ไหมทำไมผมให้สตาร์ทรถนะฮะ ผมกลัวว่าจะมีไฟที่เลี้ยง แบบว่ามันจะมีไฟอะไรสักอย่างเพื่อจะไว้เลี้ยงอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะผมก็เลยให้พี่ออกสตาร์ทนะครับผม อ่ะนะครับแล้วก็ตรงเนี้ย เนี่ยผมให้ดูก่อน มันอ่อนมากนะครับตรงนี้อ่อนเลยแหละ โอ้ไม่ได้วางจับว่ะ โอ้คนเดียวได้อยู่ อ่ะนี่นะครับตรงนี้นะครับผม เนี่ย ให้ดูก่อน นี่นะครับ ค่อยๆนะ อย่าให้โดนตัวถังรถนะ เพราะตรงนี้เป็นกาวนะไอ้เป็นสายไฟนะครับผม ห้ามให้โดนตัวถังรถนะครับผมต้องแจ้งไว้ก่อน เผื่อใครทำ spark งานเข้าเลยนะครับผม ฟิวอาจจะขาดได้นี่นะครับ นี่เอาใส่เข้าไป นี่นะครับ ทำไมถึงสตาร์ทรถนะครับ เผื่อนะครับเผื่อแบบมีจุดที่ไฟต้องเลี้ยงอยู่นะครับเพราะมันเป็นขั้วบวกนะครับผม ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ผมก็ต้อง save ไปก่อนอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วครับผมดับเครื่องได้ก็เดี๋ยวเรามา test ชุดประตูดูดก่อนนะครับเนี่ย อ่ะตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผม ไปพามาดูการทำงานของชุดประตูดูดนะครับ ผมจะ test ก่อนนะ เอาไม่ทำงานวะ
2,000 years later.
ครับผมเมื่อกี้ประตูดูดไม่ทำงานใช่ไหม จริงๆแล้วมันนิดเดียวครับผม พินนะครับ พินเสียบไม่เข้าล็อกครับผมนะฮะถ้าพินเสียบไม่เข้าล็อกประตูก็ไม่ทำงานเหมือนกันนะฮะ จริงๆแล้วมันจะมีพินแบบนี้ นี่ครับเป็นแบบนี้ เวลาเมื่อกี้เสียบปลั๊กไปปุ๊บพินมันเด้งออกนะครับมันก็เลยแบบไฟไม่ไปจ่ายข้างในนะครับตอนนี้เราก็เสียบพินเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะดูวิธี นี่ครับประมาณนี้นะครับ เราไม่ต้องปิดแรงๆอีกแล้วปิดแค่นี้ เห็นไหมประตูก็ดูดเข้าไปเลยครับเวลาเราจะออกปุ๊บ นี่เด้งออกเลยนะฮะ ใครสนใจประตูดูดของ Tank300นะครับมาครับเดี๋ยวจัดให้ครับผมนะฮะ มาวิธีใส่ก็ ต้องบอกไหมวิธีประกอบ ต้องบอกว่า
แล้วแต่พี่อ่ะ
เดี๋ยวจะบอกวิธีประกอบเนี่ย จริงๆนะ จริงๆมันไม่ได้ยากนะมันก็ง่ายมากครับผม คลิปที่แล้วเขาบอกว่าไง
รีวิวไม่ละเอียด
รีวิวละเอียด อันนี้ละเอียดป่ะอันนี้ก็ละเอียด 80% เนาะ รอบที่แล้วไม่ละเอียดเลย อันนี้ก็ไม่ถ่ายตอนแกะเหมือนกันอันนี้เป็นตอนนี้เราถ่ายตอนใส่เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยว เรายังไม่ได้ใส่อะไรอย่างนึงรู้ป่ะเวลาเราแกะออกมาเสร็จปั๊บกิ๊บมันกระเด้ง เนี่ยให้ดูก่อน เมื่อกี้กระเด้งไป2ตัวเห็นไหม เนี่ย เราก็ใส่มันกลับเข้าไป เนี่ย เห็นปะนี่ ใส่กลับเข้าไปนะครับผม ทุกครั้งนะครับที่เราแกะออกมานะครับ กิ๊บต้องกระเด้งนะครับหรืออาจจะไม่กระเด้งเลยก็ได้หรืออาจจะกระเด้งทั้งหมดเลยก็ได้ครับอันนี้แล้วแต่ตอนแกะนะครับผมนะฮะอันนี้เป็นสายฉุกเฉินนี่นะครับสายฉุกเฉินนี้นะครับเอาไว้เวลาเปิดจากด้านนอกไม่ออกนะครับก็จะเปิดจากด้านในเอานะครับก็จะดึงอันนี้เอานะครับ ให้ดูก่อน นี่เสร็จเรียบร้อย นี่นะครับ ก็เวลาเปิดจากด้านนอกไม่ออกใช่ไหมนะครับ ก็จะดึงจากด้านในนี่ครับมันจะมีฝาปิดมาให้เนี่ย ให้ดูก่อน จะมีตั้งแต่โรงงานเลยนะครับมีเดิมๆตั้งแต่โรงงานเลยนะครับจะล็อกอยู่ตรงนี้ ให้ดูก่อนนะฮะ โอเค ล็อกอยู่ตรงนี้นะครับแล้วฝาก็อยู่ตรงนี้ ฝาอยู่ตรงนี้เห็นไหม ถ้าจากด้านนอกเปิดไม่ออกให้ทุกคนแกะตรงนี้เอานี่นะฮะ นี่หาอะไรงัดปึ๊กเราดึงตรงนี้ก็เปิดจากข้างในได้เลยครับผมนะฮะ ก็วิธีติดตั้งก็มีอยู่ แค่นี้ไม่ยากนะครับเนี่ย ก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนี่ฮะ น็อตนะครับที่จะไขนะครับเพื่อจะแผงประตูออกนะครับจะมีแค่2ตัวเท่านั้นนะครับจะมีไขควงตรงนี้1ตัว เนี่ยตรงนี้1ตัวนะครับที่2ตัวนะครับผม เป็นไขควงนะครับ นี่เป็นน็อตไขควงแบบนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปเนี่ย1ตัวนะครับ เอางี้ตัวหนึ่ง2ตัวละเอียดปะ
ละเอียด
เนี่ยเราบอกให้รอบนี้มันละเอียด 90% ป่ะวะ โอเค เรียบร้อยนี่นะครับอันนี้ก็แผงประตูเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ใส่นี้ นี่นะครับ ชุดสายไฟเขาเหลือมาให้อะ เขาเหลือมาให้เฮ้ยยังดิ ข้ามขั้นตอนละเนี่ยสายไฟเขาเหลือมาให้นะครับ จะเหลือชุดสายไฟมาให้ เราก็วางๆนี่แหละนี่นะครับ เนี่ยชุดสายไฟเขาเหลือมาให้ก็สอดเข้านิดนึงนะฮะ แล้วก็ ไอ้ตรงนี้นะครับ จะมีน็อต มีกิ๊บเนี่ยมีกิ๊บตรงนี้ นี่มีกิ๊บตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้ นี่ตบเข้าได้เลยนะฮะ โอเคแล้วก็ เนี่ยเข้าได้เลยนะฮะ ง่ายๆนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ ง่ายๆนี่นะครับ นี่ นี่แล้วก็นี่ ฝาปิด นี่กดปึ๊กนี่ใช้ได้เรียบร้อย แล้วก็จะมีกิฟต์ตรงนี้ นี่นะครับ ใส่ตรงนี้1ตัวแล้วก็ตรงนี้อีก1ตัวนะครับ เชือกมา โอเคติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Tank300 นะครับเนี่ยฮะ ชุดประตูดูดอีกทีนึงนี่เดี๋ยวแตะๆนะ อ๋อ นี่ อ๋อ ใครสนใจมาเลยครับค่าติดตั้งอยู่ที่800 บาทนะครับผมลูกค้าเอามาให้ติดตั้งนะครับเดี๋ยวจัดให้เลยร้าน Kitracing ขอบคุณครับสวัสดีครับ